สายครอบครัวห้ามพลาดรถ PV เข้าใหม่ 1 คัน ยอดนิยมสุดคันนี้ปี 2014 3.0 VGS Turbo ขับ 2 นะ เขาบอกตรวจรถให้เรียบร้อยแล้ว การันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมมาพร้อมกับชุดแต่ง Freeform รอบคันไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight อยู่ด้านล่างตัดหมอกมาให้คู่หนึ่งกระจังหน้าโครเมียมล้อแม็กใหม่ๆ เบิกใหม่ทั้งแม็กและยางขอบ 20 ลายใบพัดยางตอนนี้กระจกมองข้างโครเมียมมีไฟเลี้ยวกันสาด4บาน rack หลังคาบันไดขึ้นลงซ้ายขวา ดิสเบรก4ล้อด้วยนะครับ ด้านท้ายมาพร้อมสปอยเลอร์หลังไฟเบรกดวงที่3ปรับฝนหลัง กล้องมองหลัง built-in เบาะแถว 2 แถว 3 ปรับพับได้ 180 องศากว้างขวางแบบนี้กันกระแทกชุดแต่ง Freeform ปลายท่อออกคู่สีเต็ม ที่ภายในคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 26,000 กิโลกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้าในตัวกระจกไฟฟ้าได้มา 4 บานออโต้บานเดียวฝั่งคนขับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ระบบ entertainment จัดเต็มระบบบูทหน้าน้ำมันคอนโซลเนียนๆไร้ริ้วรอย จอ Android เล่น Facebook YouTube ได้หมด แอร์ดิจิตอลดิเซต1ช่อง เกียร์ออโต้มีโหมดสปอร์ต shift lock สามารถจอดแปะได้เบาะหนังสีครีมแบบปรับไฟฟ้าทรงดีไม่มีฉีกไม่มีขาด แถว 2 กว้างขวางไม่มีฉีกไม่มีขาดมาพร้อมกับจอกลางแอร์ราวเบาะแถว 3 เนียนๆ ส่วนที่ห้องเครื่องนะครับคันนี้อย่างเนียนน็อตฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีขยับดูเพจเดิมคานเดิมน็อตไม่มีแกะสักตัวระบบปั๊มเบรก ABS รอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่งเครื่องแห้งเป็นเครื่อง 3.0 VGS Turbo แบตเตอรี่โยซ่าผ่อน 11,000 599,000